วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวการเต้นเพลงอุ๋งอุ๋งนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็เม้นมาว่าชอบ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็เม้นคำว่าไม่ชอบนะคะ
ถ้าเต้นไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะคะ
ถ้าใครบอกว่าชอบเนี่ย เดี๋ยวเราจะส่งของมาให้เลย ส่งบ้านเลขที่มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าเปิดเพลงเลย
เดี๋ยวนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บ
เออไม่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 เอาเลย
เดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แป๊บแป๊บ
นี่ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์นะคะ
ขอเปิดเพลงแป๊บนะคะ มาหนึ่งสองสาม
อะไรนะ
อยากเป็นดาว ติ๊กต็อก ต้องดูคลิปนี้